ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิโกกตูมนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเป่าลูกโป่งกันนะคะ เป่าลูกโป่งจัดงานนะคะ วันแห่งความรักนะคะ
อ่านี่ทำใหม่นี่อันเนี้ย
เป่าที่ไหน
นี่ได้แล้วป้า
โอ้ย เป่าลูกโป่งกันนะคะ
ไป
สู้
สูบบ่
อ้าวทำใหม่ดิอันเนี้ย
จ้ะ
โอ้ยสูบก็
ถ้าถ้าเป่า
ทำให้
สูบ
นี่ปวดกราม
รอบทำสวย
เหรอ งั้นสูบก็สูบนะคะ
กลัวแล้วเขาจะหาว่าสวทำงานไม่ได้สักทีครับ
นี่ค่ะ
อ้าว
มาดูการ
มาแม่ทิน
สูบลูกโป่งนะคะนี่ค่ะ
ให้แต่ค่อยจะค่อยค่อยลอยไปเขาจะดึงขาไปเนี่ย
ย่าหนิงก็จะสูบเป็นคนแผนกสูบลูกโป่งนะคะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอป้าที่บ้าน
เขาจะจะเกิดค่อยลอยไปเขาจะดึงขาไว้
นี่ค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอลอยไปตามลม
มันบ่ลอยดอก
ช้าๆนะคะ กลัวป้งนะคะ
มาเด้อมาช่วยกันทำนะคะ นี่ทาน เอามาอีก
ป้าไปแล้ว
โอ้ไทยบ้านนอกสีแดง
แค่นี้พอ เราไม่เอาตัว
วันนี้ก็ไม่เดิน
มาไม่ทิน
ใหญ่ เรากลัวแตกนะคะเราไม่เอาใหญ่
ไปแล้วหนุน
ขอโป่ง
ไปแล้วไปแล้วเราไปเอาเลย
อะไรอะ มันไปหลุดได้ยังไงอะ
ไปสาปานเจ้าอยู่น่ะลงไปเอาเร็วๆมันจะไปไกล
จะไปทั่วที่ทั่วแดนนั่นแหละ
มันจะวิ่งไม่ทัน โอ้โห อืม
แล้ว
ลุกสาปานนู่นนู่นไปแล้วนู่นนู่น
ไหน
ค่อยก็ยังเอาออก
เจ้าอยู่ไอ้นี่น่ะ
แล้วปล่อยให้มันไปไกลๆได้ไง
เนี่ยก็บอกแล้ว
ก็คนกำลังมัดอยู่
บอกไปเอาไปเอา
เด็กน้อยเห็นแล้วดีใจ
ไม่ต้องใส่ไม้
ฮะ
ไม่ใส่ไม้
ไม่ใส่ไม้
เป่าแล้วก็ใส่ถุงดำไว้ให้มันเต็มไม่ต้องใส่ไม้
แล้วค่อยใส่ทีหลัง
ก็ไม่มีที่ไว้เหมือนกัน
ป้าบอกหรือป้าที่บ้านบอก
ก็ดูไงเอ็ดมินเขาบอกมานั่นไง
อ๋อ
อ๋อ
มาแบบนี้นี่เดี๋ยวมัน เออทำแบบนั้นนะร้อยพวงไว้แบบนั้นแหละ
อ๋อ
ถูกต้อง
อ๋อ ไว้เป็นพวงไว้แบบนี้
แบบนั้นแหละ
อ่ะไม่เอาออกแล้วไอ้นี่ไปตามเลยอ่ะ
โอเค
ไม่ไปแล้วเขาไม่เอา
อืมเอาไว้
แก้ ไม้ออก
มัดไว้นี่แหละพี่ลาวัน
นั่นเขากำลังแก้ของเราน่ะ
อืมอ้าวแม่พินเอาเชือกมัดนี่เชือกมีตั้งเยอะนี่
มาเอาอย่างนี้ไป
ร้อยร้อยมัดไว้เลย
ประมาณด้วยกันนั่นแหละนี่
ถ้าถ้าไม่มัดก็ใส่ถุงดำไว้ให้มันเต็มแล้วก็
เอา
ก็ยังมัดอยู่เนี่ยยังไม่ได้ทำ
มัดใส่ถุงดำเอาไว้ให้ก่อน ความจริงร้อยร้อยแบบแม่มันสีน่าดีนะ
ไม่เดี๋ยวกลัวมันแตกด้วย
โอ้ยมันแดดมันยังเนี่ยแตกมันน่ะแล้วร้อน
ร้อน
เขาบอกให้ใส่
ป่านนี้
เออ
ถุงดำก่อน
เอาไว้ใส่ตอนเย็นๆ
ไอ้นั่นที่เราเอาไปเมื่อกี้ไง
ใส่ตอนเย็น
ร้อยไว้ก่อน
โอเคมันดอดแดดแล้วแล้วมันจะแตกเปาะแปะเปาะแปะ
อืม
ๆจ้ะ
ใครจะไม่แตกเราก็ยังจะแตกถ้าไปโดนร้อน
แล้วก็ไม่สุก ใช่ แล้วก็ไม่ต้องสุกใหญ่มาก ระวังกล้องระวังกล้องตก ค่ะ
อืมมา
ก็เอาขากล้องไปใส่วะ
คือเห็นมาอยู่โลๆเละๆอย่างนี้
มาเนี่ยนี่
สุน
คิดร้ายแต่มันลืมนะ เออ นี่เป่าเท่านี้พอดีเป็นตะหักอันนี้ก็ใหญ่ มัดเป็นพวงแล้วก็ตัวไหนมันเป็นพวง
รถน้ำเจ้าคือบ่มาบ่
มัดแล้วตัวนั้นน่ะ
มัดแล้ว
มาจังได๋
เล่นลูกโป่ง
เล่นลูกโป่ง
ไฟฟ้าลูกโป่งมันตกไปถุงหนึ่ง
ตามเล็กน้อย
ตอนนี้สวเล่นลูกโป่ง
เฮ็ดเล่นเล็กน้อย
อืม
พอพอพอแอนเขา
ทีแรกมัดมัดแล้วมันแตกเยอะ
อย่ามันปุ้ง เสียดายนะ
เขาไม่ได้ใส่ยางเนี่ยเขาใส่อันนี้มัด
เขาเขาบอกให้มัดใส่ถุงไว้ก่อน
เขาบ่ให้เฮ็ดแล้ว
บ่
มันแตกมันแดด
เออ ตู้มันแตกหมดนั่น
เวลามันไปอยู่
บ่
เออ
กลางแดดแล้วมันแตกปอกแปะปอก
เอาปาน
อ๋อ แปลว่าลูกแปลว่าลูกโป่งหมดอายุ ถ้ามันแตกอะ ถ้าตากแดดแล้วแตกอะแปลว่าลูกโป่งหมดอายุ
เอาเลยแม่ปานเอาเลยแม่มันสิไปได้
อืม
มันหมดอายุมันเปื่อย
ได้เป็นตึงค่ะ
เอาไว้ประดับที่หัวรถไฟด้วยครับเด้อยังผสมกันเอาคนละสีพร้อม
นะปาน
เด้อขบวนหนึ่งสีหนึ่งขบวนหนึ่งสีหนึ่งเวลาแลนมาบริเวณกันจังผสมกันจังสีแยกออกจากกันได้
แต่มันชนรถมันชนเฉพาะมือนี่ละ
บ่สะเทือนมันบ่สะเทือนธรรมดาสะเทือนเลยแล้วมันสะเทือน YouTube ไปแล้ว
มันชนแค่วันนี้แหละวันต่อไปก็เงียบ
เงียบกริบ
นี่หยังนี่ลูกโป่งมันเป็นจังซี่นี่มันคือพอดีแท้
คือ คือวันนี้เนี่ยคืออันนั้นแท้
ของผู้ชายตัวนั้น
เออแม่น
โอ้ย
ได้ไง
ไอ้
คือของใช่แท้
ไอ้ใช่เขาถ่ายคลิปอยู่นะ
ผู้ได้เป็นคนมาเฮ็ด ฮะ
เขาถ่ายคลิปอยู่นะ
เอากระยานแล้วก็ลูกโป่งก็คอยเบิ่งลูกโป่งเนาะ
โน่นไอ้ใช่นะ
ก็คอยให้เบิ่งลูกโป่งนี่แม่ครับลูกโป่ง
แต่ว่ามันปูพี่น้องมันบ่แหลม
เออ
มา
เออ
พอแล้วพี่แอมไม่ได้แตก
ลูกโป่ง
อ้าวก็ช่วยเป่าเด้มารอพักเดียวเนาะ
เอาคือบ่อัดใหญ่กว่านี้บ่ได้วะมันสุดแล้วบ่
ผัดใหญ่ผัดยานมันแตก
โอ้อันนี้มันแตก
มันป้องหลายหน่วยเลยเด้อ
แตกหลายพูดแล้ว
บ่
มันหมดอายุหลายหน่วยแล้ว
โอ้ยหมดอายุแล้วเลยถ้าแกะออกมาแล้วมันติดติดกันอะ มันหมดอายุ
เออ ใช่
มันสุกปั๊บมันจะแตกเปี้ยเลยตรงที่มันติดอะมันจะทำให้บาง ถ้าแกะออกมาแล้วมันไม่ไม่ไม่ติดกันอะลูกโป่งดี นี่บ่
คุณพาป่ามะฟูงคะ
อืม อืม
อาฝากให้หน่อยสักลูก
โอ้ย ลงแดงพอดีครับหาเวาเด้อลูกโป่งเนี่ยเปลือกมันหนา
โอ้แม่ทินเป่าเก่งแท้โพโห
มันหนา
เป่าเป็น เป่าลูกโป่งแค่นี้มันได้เป็นกระสอบ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่เป่าเราเก็บมันแก้ว
ไว้
แจ้งหน่อยก็ไม่ทิ้งโอ้ยบางครั้งหู
เป่าลูกโป่งนะมันต้องตีออกแบบนี้ได้ดิปี๊ด
อ้าวปานเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้จะไปละเมออย่างนี้
เออต้องเป่าแบบนี้
เขาเป่าไว้นะ วิธีการเป่าโป่งน่ะ
เออ
อ่า อ่าเขาทำอย่างนั้นได้
เจยพอเจยเจยพอ
อ่า โป้งพอเด้อพอเด้อเอารอบนี้โป้งแน่นอนเลย
บ่โป่งมันยังหนาอยู่ ที่โป่งจังได
นี่ไหม
โอ้
ไหน
แดงใจ
ไหนอะ
โผล่กลาง
วายถูกใจเจ้า
เลยตรงเนี้ยมีไฟ
ตรงนี้
เอ็น
เดียวไง
ตรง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 ข้างหลังไอ้ชัย
ไม่ไม่ตรงตรงไม้นะไอ้ใคร
ถุงดำอันหนึ่งดิ
เฮ็ดหยัง
ถุงดำอันหนึ่ง
แล้วมันก็จะพ่นขึ้นมาแล้ว
เนี่ยไอ้ชายเนี่ยตรงต้นไม้เนี่ย
นี่คือกันแต่เบิ่งบ่เห็นว่าหั่นมันอยู่ใกล้โพด
เรียกง่ายๆไม่ได้
ตกใจอะดีละ
ม่วนเอ้ยบ่ายโมงครึ่งแล้วบ่ไปกินข้าวกินปลาเลย
เป็นยังไงแน่มุ่นอ่ะเฮ้ยแต่เราก็ยังไม่กินข้าวเช้าเลยนะ
ลุกได้แล้วครับ
อ่ะมาถินใส่มา
ไปดูไป
ไปเบิ่งในเด้อไปเบิ่งในเด้อไปเบิ่ง
เนี่ย มาถิน
ไปดู
สาวก็แคะในเด้อ
อยู่ย่างครับ
โน่นน่ะที่ห้อยอยู่อะนะเอามา
บ่ต้องอยู่หันสะกอน
เอาไปทีเดียวจะได้เก็บ
อยู่หันสะกอนยังบ่ทันได้แตกดอก
เอามามาตากแดดเก็บใส่ถุงเลย ต่อไปก็ได้ใส่ถุง
เดี๋ยวนะโอ้ย ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ
โอ้ย
ลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะไหนละลูกชิ้นเขาไม่มาขายให้เราเลยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ย
ไปแล้ว
ขายไปเลยแม่ ว่าสิสั่งน้ำก็บ่ได้สั่ง
ไปแล้วเลย
ขายบ้าขายบ่ขายบ่เบิ่งคน
นี่นะคะ เราก็เป่าลูกโป่งนะคะ ก็ทำการสูบลูกโป่งแล้วก็ทำการ
หืม
แล้วมันว่าไง
เป่าลูกโป่งกันนะคะ
ใครมันว่าไงคืออะไร
นี่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้กี่ลูก
พี่
เฮ้ย
แล้วแอน
ไม่รู้มันอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ว่าพอบิน
โอ้โหลูกโป่งสีแดงเหมือนกับเป็นรูปหัวใจเลยเนาะ
ลูกโป่งมันเต้น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ก็เป็นรูปหัวใจแล้วว่าย่าหนิง
สวยจัง เหรอ
อืม
เออเขาทำเป็นรูปหัวใจมาเลยเนาะ
จ้าใช่
แล้วก็เป่า
นี่ไง
เนยโอ้ โอ้โห ใครไม่มีคู่ก็จะมีคู่ ใครไม่มีความรักก็จะมีความรักนะคะคือในวันเย็นนี้ โอ้แต่ว่าแม่ถินก็หาคู่จนโอ้โหแทบจะหาคู่ <laughs> ไม่รู้ใครเอาคู่แม่ถินไป <laughs> โอ้ขำ <laughs> ขำตัวเอง คิดถึงแล้วขำตัวเองเอาคู่แม่ถินไป <laughs> อ่านี่ค่ะ อ้าวสลบไปแล้วหนึ่งคนที่เป่ามะโป่ง
นะ ไม่ใช่
อะไรเหลือยังมีชีวิตอยู่เนาะอ๋อยังอยู่ยังอยู่ <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ